กัดแล้วเหรอคะ ไหนพี่โอ้ยเอ้ยเอามา เอา มาสองตัวเลย เหนื่อยยังคะ พี่พลอยเหนื่อยยังคะ ปี๊ดอย่างนี้เหรอ เป่าอย่างนี้เหรอลูก อัพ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 มาตัวนี้ตัว มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวหางจะขาด หางม้าจะขาดเดี๋ยวยายเอาตัวนี้ลงให้ ตัวนี้ลงให้นะ เอาสลับกันเล่นลูกสลับกันเล่น ขี่ม้าเร็วขี่ม้าเร็ว พี่พลอยอึ๊บละเด็กๆอ่ะ ออกกำลังกายเลยอ่ะโอ้โหยกไหวเหรอว้าพี่พลอยยกไหวอึ๊บโอ้โห เก่งมาก เออลำโพ เล่นดีๆนะลูกระวังระวังนะ ตกนะขี่ม้าตกนะโอ้ย โอ้โหพี่พลอยจะกระโดดเหรอ พี่พลอยจับดีๆนะ พี่พลอยจับดีๆนะพี่พลอยปึ๊ม โอ้ย จระเข้จระเข้ โอ้ยช่วยด้วยมาละโอ้ย น้องเพชรจับดีๆนะลูก พี่พลอยถอยพี่พลอยถอยเร็วมาแล้วพี่พลอยถอยพี่พลอยถอยเอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เร็ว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  ให้เล่นแป๊บหนึ่งค่ะเพิ่งกินนมเสร็จ กินงวดนี้ก็จะได้นอนเว้นค่ะบัดนี้ เอา เดี๋ยวยายเอากล้องตั้งขากล้องย้ายไปใส่เนาะ ขากล้องย้ายใส่เนาะเนาะ ย้ายลงหม่องแล้ว ห่อนบ่ เอาเนาะบ่รอดดอกมือนี่ฝน ตาดูนะเข้าน้ำแป๊บนึง
ใจ เว้ย ไม่อยากเลย
ไปไหนครับ เฮ้ยของตา
ของตายัง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโว้ย
ป้า
ให้ตาทำอะไร
พ่อ ฟังอยู่ตรงนี้นะ
ให้ตาทำอะไรคะ ไม่ออกเลย ไปไหนไปไหน ไปเล่นไหนโอ๊ย
ไปเที่ยวก่อน
อย่าลากอย่าลากไปแล้วไปแล้ว เอาลากมาลากมา ลากลาก โอ้ย
น่ารักเลย
ไปขี่อะไร ขี่จระเข้
และตัว
จะลากไปไหน
ไป
ไปไหน
ไม่ อยากเลย เนี่ยไม่อยากเลย
ไม่อยากเลยก็ไม่ขี่มา เอา อันนี้มาขี่เลย มาขี่คนละตัวเร็วแข่งกันเร็วใครจะวิ่งเร็วกว่ากันเร็ว
ดูจับไป
ขึ้นเร็วไปไป ถือเอา วางหัวชนเหล็กเลยลูก ระวังระวัง โอ้ร้อน นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
มา
มาอะไร
มาเที่ยวไหน
มาอะไร
มาเที่ยวไหนเจีย
แล้วไอ้อันนั้นตัวอะไร
จ้า หาหลาม
ดูแขนตา
เจ
ของให้หน่อย ของให้หน่อยของให้ตาหน่อยจะแกะ
ไม่เนี้ย ไม่นะอะไรวะ
สองข้างเลยสองข้างเลย เอายามาทา ยาเดี๋ยวยามาทาให้หน่อย ของให้หน่อย ยาอยู่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวยามาทาแขนหน่อย
ยาเหรอคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นู่นอยู่กับตาหนู คุณหมอเหรอคะ คุณหมอมาเหรอคะ
เอาคนละเล็กเอาคนละหน่อยไปเอามือติดเอา ติด มือหน่อยเอา
ตู้เย็น
หายยังข้างนี้ข้างนี้เช็ดเอาข้างนี้ เดี๋ยวตาเจ็บ หน่อยๆเอาหน่อยๆยาวหลายๆเอาหน่อยๆ
วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา
เอาน้อยๆค่ะ มั นจะบวมถ้าทาเยอะมันจะบวมปิดไว้ก่อนค่ะเดี๋ยว
ตั้งที่ย้อนกลับมา
มันจะระเหยน้องพลอย ไม่เอานะน้องพลอยมันจะเลอะไหน
หนูก็จะ
โอ้ยมันจะแสบตาเล่น
ไม่เสีย
ไม่แฉบ
โอ้
ไม่น่าเลย
ลงพลอย
นู่นเยอะเลยนะนั่นน่ะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เดี๋ยวว่า
อันคือฝานเลย
ไม่
มันพอแล้วพอแล้วไม่ทาอะไรเยอะแยะ เอา
โอ้
เอา ไม่เอาด้วยเหรอ
มาขอแม่ขอหน่อย
ทาเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้ว
ทาแล้วก็เก็บค่ะถ้าไม่เก็บตาแสบนะเนี่ยได้ไปหาหมอนะ
ปิดดีๆลูก
กลัวไหมปิดดีๆ ปิดดีๆค่ะพี่พลอย พี่พลอยต้องฟังยายนะคะ จะฟังไหมนะ เอ้ย
มาทาปิดให้
ได้แล้วเก่งมาก เห็นไหมเขาเก่งนะ เบอร์นี้โทรมากำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะเบอร์นี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะคุณยายไลฟ์สดอยู่ค่ะ คุณยาย โอ้ดูดหลายหลาย
ขอหน่อยขอหน่อยไม่มีอะไรเลยวันนี้ ขอหน่อยขอหน่อย
อะไร อะไรไม่มีอะไร ไม่ต้องขอหรอก มันอยู่ในความสามารถพิเศษของตัวเอง เมื่อสา เอ้าทำไมมันเป็นเหลืองๆเนี่ย
มันก็เหลืองอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่ ไม่หรอก
ไหน บางทีมันก็เหลืองบางทีมันก็บางทีก็เหลืองอย่างนี้ส่วนมากจะเหลืองอย่างนี้ มันก็ตามอายุไขมันละแม่
เอาไปทำอะไรข้างในน่ะลูก น้องเพชรออกมาค่ะ
แมวเหมียวนะ
น้องเพชรอยู่ไหน นั่นน่ะไปเล่นอะไรเนาะวันนี้เนาะ เล่นอะไรเนาะวันนี้เนาะ พี่พลอยอยู่ไหนคะ
แมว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 
พี่พลอยอยู่ไหนคะ
แมวแมว
โอ้ย อ๋อ
ที่นอน
เอาที่นอนเหรอ
ที่นอน
อ๋อจะแค่นอนโอเค จะแค่นอนได้ค่ะได้ค่ะโอ้ <laughs> แค่นอน เพชรอยู่ไหนคะ เอาเพชรอยู่นี่ เอาผมผ้าให้เพชร เธออยู่ไหน เธออยู่ไหน เธอฉันอยู่นี่ ที่รักจ้า อะไรนะลูก เล่นเนี่ย ไหนยายเข้างี้เหรอ โหร้อนนะเนี่ย เอาเปิดแอร์ไหม โอ้ยยายเปิดแอร์ให้ไหม ร้อน ร้อนนะ ไหนไหน เธอร้อน ไม่ยายจะเปิดยายปิดประตู ยายปิดประตูก่อนค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอาไม่มีหรอกห้วยน่ะ มาห้วยกับยายได้ไง เฮ้ยจระเข้นอน เข้นอนค่ะ เข้นอน เข้นอนนะ เข้นอนเข้นอนอยู่
บาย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 
เข้นอนจระเข้นอนจระเข้นอน ดาวที่ชาร์จแบตไปไหนเนี่ย
เกี่ยวนะ หลับนะ
นอนนอนนอนหลับยังแค่ นอนหลับไหม แค่นอนหลับนะเอาซื้อแค่นอน พวงกุญแจเหรอ เออน่าจะชาร์จได้แล้วเนี่ย อ๋อ ชาร์จลองชาร์จดูนะ
ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ใช่ ขอใช่ ไป
เอา
ไป
ไม่ได้ ไม่นะ
ไม่
เอา เป็ดกับลิง เฮ้ยระวังนะ ระวังเป็ดนะ
แ
จ๋า
ด้วย
ช่วยด้วยเหรอลูก โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย ช่วยด้วย เนี่ยหลอดมันไปไหนเนี่ย หลอดอันนี้ไปไหนลูกเนี่ยหลอดน้ำไปไหน พี่พลอย เอาหลอดน้ำไปไหนลูก
หลอดน้ำ หลอดน้ำอยู่
อยู่ไหนอะลูก
อยู่เล่นอยู่เนี่ย
ในนี้เหรอไหนยายดูสิ ไหนอะ น้ำอ่ะ โอ้ย ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไป
นี่จ้า
นี่จ้า